สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ นะครับ ทุกคนทุกท่าน FC สาวน้อยเพชรแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้เป็นวันที่1ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ รางวัลใหญ่จงบังเกิดแก่ทุกทุกท่าน เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ นะฮะ น้องอุ๋งอิ๋งครับ6ตัวตรงๆนี่นะครับ6ตัวตรงๆครับ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นเป็น รูปหรือว่าเป็นวิดีโอให้มองนี้นะครับ นี่ผมจะไม่บอกนะครับให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับจากช่อง YouTube สาวน้อยเพชรแพงนะครับ เนี่ยอีหลาจัดให้พ่อโจ6ตัวตรงๆ งานนี้เตรียมลุ้นครับ เนี่ยจะโชคหรือไม่โชคอันนี้อยู่ที่บุญวาสนานำผ้าทรง บางคนอาจสิหมานตั้งแต่ธกส.หรือว่า ฉลากออมสินก็ได้ นะครับ เนาะ อันนี้บ่ฮู้เด้นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันส่วนผมนี่ก็ ซื้อลอตเตอรี่ล่ะ นะครับนำลอตเตอรี่นะฮะเพื่อเขาถือรางวัล ก็บ่ได้หวังจากรางวัลที่1ดอกนะครับ จาก2ตัว3ตัวหรือว่าอิหยังก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้มันโชคดีนะครับทุกอย่างถ้ามันโชคดีหน่อยหรือหลายมันก็คือโชคดีดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ นะครับแล้วก็อย่าลืม เนาะ ของพ่อโจนะของพ่อโจนี่ผมจำบ่ได้ของพ่อโจอ่ะมื้อก่อนนี่นะที่เขาเจ้าเอามาไล่ไปให้เราอ่ะนะครับ มีหม้อหนึ่งอ่ะของบ้านคิวอะครับ มีหม้อหนึ่งแล้วก็ เราจับลูกปิงปองในหม้อหนึ่งอ่ะผมจำบ่ได้ อันนี้ผมจำบ่ได้อีหลี นะครับ อันปิงปองบอสโจจับนั่น ไอ้ปิงปองบอสโจจับเนี่ย เคยออกตรงๆมาประมาณ2งวดนะครับ2ครั้งเลยนะ ที่ไปจับอยู่หน้าเวทีนะบ่แม่นบ่ได้นับที่เราไปอยู่วัดหัวลำโพงเด้นะครับวัดหัวลำโพงเนี่ย2งวดติดนะครับอันนี้คือเว้าที่ผ่านมาเดี๋ยวพี่น้องจำบ่ได้นะครับแต่น้องอิงเนี่ย6ตัว ตรงๆไม่แน่บางคนอาจจะเอาไปสลับ อาจจะโชคดีก็ได้นะครับ โชคดีแล้ว นะฮะ ไม่แน่นะครับ อาจจะได้เหมาหนังก็ได้เอาไหม เอาไหมครับ กล้าตั้งจิตอธิษฐานบ่ครับ เอาที่ละครับ อันนี้คือบ่แม่นการท้านะครับ อันนี้คือพี่น้องลองเบิ่งนั่นว่าขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว สาธุนะครับ เนาะคิดดีทำดีนะฮะ ขอให้โชคดีโชคหมาน เอาที่เลยฮะเหมาโรงภาพยนตร์ไปเลย แม่นบ่ล่ะ สนับสนุนภาพรวมเลยวันนี้ป๊าดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีให้ผู้ที่เพิ่นบ่มีกำลังทรัพย์ ในการจะเข้าไปรับชมรับฟังภาพยนตร์เพิ่นก็ได้เข้าไปเบิ่งนะครับ แล้วก็เป็นการสนับสนุนนะครับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปฏิเสธบ่ได้เด้ตัวแสดงหลักตัวแสดงหลักเลย นั่นก็คือพ่อโจอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว น้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว ไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ และมีเยอะด้วยนะถ้าเทียบกับคนอื่นนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นนะน้องอิ๋งมีได้แสดงเยอะอยู่แล้ว เพราะนี่คือตัวละครเอกนะครับ ตัวละครเอกนะตัวนักแสดงเอกนะครับต้องเข้าฉากเอ็กซ์ต้าบอกเขาเอิ้นผมบ่รู้จักหรอก <laughs> เห็นแต่เขาเจ้าว่าเอ็กตรงเอ็กต้ายังบ่จักดอกครับ ผมบ่เป็นนักแสดง ผมได้ยินแต่เพิ่นเว้าฉากเอ็กต้าคืออะไร ผู้ใดรู้จักพิมพ์เอาเงินนะครับ สายนักแสดงนะครับ ผมก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามายามเพิ่นถ่าย MV ล่ะนะครับนั่นแหละครับพี่น้องครับกะเอาเรื่องราวอาจบางคนอาจจะมาเบิ่งคลิปผมเด้นะครับ แล้วอาจจะโชคดีก็ได้เด้สะกิดใจกันมากก็ได้เด้แม่นบ่ล่ะมื้ออื่นวันจันทร์เนี่ยไปทำงานอย่างเงี้ยเพื่อแวะตลาด เจอแผงนำเลยจังซี้นะครับจังไดก็ขอให้โชคดีทุกคนเนาะเรากะอย่าลืมเป็นอันเด็ดขาดบัดเนี่ยนะ 18 นาฬิกามื้อนี้เล่นอยู่โคราชนะครับ 18 นาฬิกาเล่นอยู่โคราชนี่เลิกตี 3นะตี 3วันนี้วันที่1เนี่ยเลิกตี 3นะ 18 นาฬิกาของวันที่1เมษายนนี่ปล่อยทีเซอร์เพลงหัวใจคิดฮอดนะหัวใจคึดนะหัวใจคึดฮอดของพี่แดงจิตรกรซึ่งบอสโจนะครับเล่าเป็นไอดอลนะครับพี่แดงจิตรกรเป็นไอดอลของบอสโจเป็นไอดอลคนแรกนะครับแล้วก็ต้องการเชิดชูครูบาอาจารย์พี่แดงจิตรกรนำมาร้องเรานำมาร้องใหม่ในสไตล์ของเราแล้วทำดนตรีขึ้นใหม่ผมได้ฟังแล้วผมกล่าวเอากับปากเลยนะครับแล้วบ่ว่าผมบอกผมคิดว่าเพราะว่าผมบ่ได้เอามาให้พี่น้องฟังแต่ผมฟังแล้วนะครับละมุนละมุนกว่าทุกเพลงที่บอสโจเล่าร้องมาเลยนะครับละมุนครับละมุนมากนะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งแสดงเป็นนางเอก MV ฉากตอนเนี้ยฉากที่รถไฟวิ่งผ่านน้องอุ๋งอิ๋งยืนอยู่ข้างรถไฟอ่ะเนาะกับพระเอก MV มันนะนั่นนะครับฉากนั่นแหละผมมาผมขนลุกนะครับฉากนั้นน่ะมันเข้ากับเพลงโอ้โหเข้ามากอยากให้ฟังตอนนี้เลยคือคันเว้าแบบหยาบๆเนาะโคตรละมุน ฟังแล้วเนียนเนียนมากจริงๆ แล้วดนตรีทำใหม่โดยอาจารย์อั๋นนะครับ เข้ากับยุคปัจจุบันมาก อยากให้พี่น้องฟังนะครับ แล้วก็ลงทุกแพลตฟอร์มคือกันกับเพลงอีหลานี่แหละนะครับ แต่เพลงอีหลากะ1 ล้านแล้วเนาะนะครับ1 ล้านวิว คือเราเว้าเต็มปากกันแล้ว1วัน1ล้านวิวนะครับ1มาแรง1วัน1ล้านวิวได้แน่ๆนะครับ เห็นบ่ถ้าแม่นสมมุติว่าเฮาบ่เลือกวันที่30คือทุกอย่างมันบีบมาโดนวันที่30เด้นะ3003ซะแล้วเนาะนะครับ เนี่ยเห็นไหม5 ทุ่มเนี่ยค่ายใหญ่เขาเจ้าปล่อยนะครับ3 ชั่วโมง2มาแรงแล้วครับ3 ชั่วโมง4,600,000วิวเอ้ย4,600,000วิวอ่ะ3 ชั่วโมงอ่ะ เห็นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะแล้วก็หมวดทั่วไปเนี่ยนะครับไอช่องจากต่างประเทศอ่ะ18 ชั่วโมง 40 กว่าล้านวิวอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าเราไม่เลือกเมื่อวานนะครับ จบเลย วันเนี้ยปล่อยกันลึบ ปล่อยกันพรึบเลยนะครับ เนี่ย เป็นกำลังใจกันครับพี่น้องเนาะ แล้วก็รวบรอบทั่วกทมมื้ออื่นเนาะมื้อนี้วันที่1มื้ออื่นนะครับ9มื้อ999คือเก่านะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจทักไปได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเพิ่นจัดการให้นะครับก็สิมีโชว์หลักเลยโชว์ที่FC เรียกร้องมาจากไลฟ์ที่แล้วนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งสตอรี่แต่รอบนี้จะเป็น EP 2 รอบนั้นนะ EP 1 จบไปแล้วนะครับได้การตอบรับ 99.9%เลยล่ะนะครับอาจจะมีติติงแน่หน่อยนึงแต่ไม่มีใครที่ไม่ชอบชอบการแสดงนั้นทุกคนนะครับเพียงแต่เขาเจ้าก็จะมีเกิดมาติชมกันมาในส่วนของการแสดงนั้นนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ชอบคือชอบ 100%อยากให้มีแบบนี้ตลอดและบ่อยๆเนาะและกับพี่แม่นขึ้นเวทีคือกันนะครับก็ถือว่าเป็นการมาเสริมกันนะครับถือว่าเป็นการมาเสริมกันก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังกันไปน้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่6ตัวตรงๆสวัสดีครับ